รู้ได้เห็นนะครับว่ามันสามารถทำได้หรือไม่ได้นะครับ อะไรที่ทำได้ก็คือได้นะครับเด็กๆลองฉีดดูสิครับ มันไกลไหม โอ้ มาจากนู่นนะครับ สบายสบายนะครับ สวัสดีครับ ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็ได้มาเกี่ยวข้าวนะครับ เกี่ยวข้าวอยู่นา เนี่ย รถเกี่ยวข้าวเขาก็เกี่ยวไปนะครับ แต่ก็มาเบิ่งระบบ นะครับ ที่ทำไว้ประมาณ เกือบปีแล้วมั้งครับ ระบบแผงโซลาร์เซลล์นะครับแผงตัวนี้เป็นแผงมือสองนะครับ เพราะว่า มันบ่มีบอกนะครับ เนี่ย เขาปิดไว้นะครับ <laughs> ก็เลย ตอนนี้ผมก็เคยรีวิวนะครับ เคยรีวิวว่ามันมีสวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย ก็เปิดไว้นะครับ เดี๋ยวนี้ตอนนี้ผมเปิดไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูปั๊มนะครับ ปั๊มมันเป็นปั๊มสี ออกเหลืองๆนะครับ บ่รู้ว่าเคยดูรีวิวผมหรือเปล่านะครับ เนี่ย ปั๊มตัวนี้นะครับ เหลือง เห็นไหมครับ ปั๊มตัวนี้มันก็ทำงานอยู่ครับตอนนี้ ปั๊มตัวนี้นะ ผมส่งขึ้นไปนี่ประมาณ2 เมตรนะครับ2 เมตร แล้วทีนี้ก็ ส่งยาวไปนู่นนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งปลายสายมันนะครับ ว่า น้ำมันออกแหงบ่นะครับ เพราะว่า อันนี้นะทำให้คุณยายนะครับเฮ็ดให้คุณยายไว้รดพวก หมักแตง แต่ตอนนี้เพิ่นปลูกแนวใหม่แล้วครับ เห็นไหม เพิ่นปลูก โอ้ เห็นไหมครับ น้ำเต็มออกละ เดี๋ยวเบิ่งนะครับ ตอนนี้ประมาณ 3 โมงนะครับ 3 โมงเย็น 3 โมงเย็น เดี๋ยวเรามาเบิ่งน้ำกันนะครับ ว่าน้ำมันแห้งบ่ ปั๊มเป็นปั๊มหลักร้อยนะครับ ราคา ไม่น่าจะเกิน800นะครับ ตอนนี้ผมซื้อ เห็นไหมครับ นี่คือน้ำในที่มันส่งมานะครับ ประมาณนู้นนะครับ 20 ถึง 30 เมตรนะครับ สามารถฉีดได้นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ ซึ่งผมว่า คุ้มแก่การลงทุนอยู่นะครับ ถ้าเรามีแบบ ตัวนี้ผมเลือกใช้แผงมือสองนะครับ เพราะว่า แผงมือสองมันหนึ่งคือราคาถูกนะเฮากับเลือกดีๆนะครับ สองก็คือพวก มาใช้กับปั๊ม24 โวลต์นะครับ ถ้าเรามีความรู้หรือว่ามีหลักการเล็กน้อยเนี่ยมันก็ สามารถใช้งานได้อยู่แล้วนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ นู่น มาจากนู่นนะครับ สบายสบายนะครับ นี่คือรีวิวให้ดูนะครับว่า มันสามารถใช้งานได้นะครับ เด็กๆลองฉีดดูสิครับ มันไกลไหม โอ้ ดูนะครับ แรงฉีด เอามาทดสอบนะครับ ให้ เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่าปั๊มน้ำ ราคาหลักร้อยนะครับ มันก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเรานะครับ ว่าเราจะสามารถใช้เราจะใช้แบบ มันโหดแบบไหนนะครับ เหมือนพวก brushless นะครับ ถ้าเป็นปั๊มน้ำ brushless มันก็ใช้โหดได้นะครับ แต่ปั๊มน้ำพวก แปลงถ่านเราก็ถนอมมันนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับการใช้งาน เราจะลดให้มันสุดนะครับ ลดให้มันสุด เพราะว่าตอนนี้มีแดดเลย แดดยังแรงอยู่นะครับ ประมาณบ่ายสาม
โอ้ย แดดแรงจน จะไหม้อยู่นะครับ
ผมก็ รดน้ำให้คุณยายนะครับ ก็รอรถเกี่ยวเข้าเกี่ยวเสร็จนะครับ รีวิวให้ดูนะครับ ของช่องสองเด็กน้อยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เดี๋ยวผมก็จะรีวิวเกี่ยวกับพวกพลังงานทดแทนต่างๆ ให้พวกเราได้ รู้ได้เห็นนะครับ ว่ามันสามารถทำได้หรือไม่ได้นะครับ อะไรที่ทำได้ก็คือได้นะครับ อะไรที่ไม่สามารถทำได้ก็ เราก็หาวิธีการนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ